มุ่งหน้าไปผาหัวสิงครับ ยอดสุด หมอกเยอะมาก สวยมากเลย รอบๆ บรรยากาศก็ โอ้โห เพียบเลย หมอก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงยอดสุดของผาหัวสิง
เข้าอะพี่
ก็ได้ เห็นเขาไปถ่ายอยู่ด้วย ใครเป็นคนอนุญาตเราเนี่ย
เขายังเข้าอยู่เลย
เออ นี่เขาติดป้ายนะครับ เขตห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ผมก็ขออนุญาตเข้าก่อนนะครับ ขออนุญาตเข้านะครับผม โอ้โห หญ้าขึ้นเต็มเลยนะ พื้นดินก็เปียกชื้นหมดนะครับ โอ้โห วันนี้ลมแรงมาก นี่คือจุดสุดยอดนะครับ ผมขออนุญาตขึ้นเก้าอี้ ขึ้นมาถึงจะมองได้ 360 องศาเลย ตอนนี้หมอกเยอะไปหน่อย อาจจะมองไม่เห็นวิวนะครับ บ่กล้าไปบ่
เอายืนบ่ล่ะ
ดูตรงนี้ครับ